ส่องฟอร์มกันสักนิดหนึ่งไหม
ครับ
ผ่านไป8แมตช์นะครับมีกองหน้าคนไหนทีมไหนที่ยิงประตูได้เยอะที่สุดนะครับแล้วลงเล่นกันไปกี่นัด
ครับ
นะนี่เป็นสถิติที่คุณแดนค้นมาให้นะครับ
อ่ะ ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้ทีมของอุ้มธีราทรบุญมาทันต้องเจอกับดาวยิงดาวซันโวคนนี้นะครับซึ่งนำเป็นดาวซันโวลีกสูงสุดของญี่ปุ่นอยู่ในเวลานี้เนี่ยลงสนามไป8เกมยิงไป9ประตูพี่โอ
ไมเคิลโอลุนกา
แล้วก็ยิงทีมชนาธิปไป2ประตูนะ
นะฮะ นี่คือนักเตะกองหน้าผิวสีคาชิวะเลโซนะครับมาจากเคนยาคนนี้นี่ต้องบอกว่าเร็ว
ครับ
คล่อง
สูง190 กว่านะครับ
ยิงเฉียบขาด
สูง190กว่าด้วย
ใช่
เพิ่งจะทำแฮตทริกและเป็นแฮตทริกแรกของซีซั่นนี้ด้วยนะครับสำหรับโอลุงก้านะครับ
เกมชนะเซนได 5-1 ก็คือเกมก่อนล่าสุดนะครับ
อันเนี้ย น่าสนใจนะฮะน่าสนใจ ครับ
ส่วนคนที่เป็นรองดาวซันโวนะครับยิงไป5ประตูจาก8นัดนะครับมาร์กอสจูเนียร์ของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนั่นเองนะฮะ
โอ้โห ก็เจอกันเลยสุดสัปดาห์นี้
ลงไปปุ๊บยิงปั๊บเลยนะเกมล่าสุดนี้ถูกเปลี่ยนเป็นตัวสำรองนะครับแล้วก็ยิงประตูชัยให้กับทีมจากการเปิดมาของไม่ได้แอสซิสนะ
ลงเลย อืม
เปิดมาของธีราทรแล้วมีการโหม่งฉลับมาเข้าทางเขา
ครับ
ถ้าไม่มีมาร์กอสจูเนียร์นะครับมารินอสไม่ชนะหรอกครับ
อืม
จะบอกว่าเขายิงได้ก็ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วนี่คือลูกยิงแบบนั้นน่ะนักเตะที่มีอยู่ในสนามนะตอนนั้นถ้าไม่มีมาร์กอสจูเนียร์ยิงไม่ได้แล้วกัน
ทำได้ลำบากแล้วกัน
ใช่ยิงแบบวางเท้าได้ดีมากเขาลงเล่นไป8นัด401นาทีนะฮะก็ยิงไป5ประตูด้วยกัน
นะครับ อันนี้ลงน้อยนะ8นัด401นาทีนะฮะคือโอกาสในการยิงเนี่ยจาก8นัดเนี่ย10ครั้งเองนะ10ครั้งเนี่ยเป็น5ประตูเลยครับมาโกสส่วนทางด้านของโอลุงก้าเนี่ย มีโอกาสจาก8เกม26ครั้งยิงได้9ประตู
ครับส่วนอีกหนึ่งคนนะครับที่ยิง5ประตูเท่ากันกับมาร์กอสจูเนียร์ก็บราซิลเหมือนกันนะครับแต่อยู่คาชิมะแอนเลอร์นั่นก็คือเอเวอรัลโดสตัมนะครับของหน้าของคาชิมะนะครับทำแฮตทริกในเกมล่าสุดนะครับชนะโออิตะ
อืม ครับ
4-1 ยูโคบายาชินะครับนี่ต้องบอกว่าเป็นกองหน้าตัวเก่งของคาวาซากิฟอนทาเล่จ่าฝูงเลย
ครับ
ยิงไป4ประตูนะฮะ
อืม
แล้ว4ประตูเนี่ยนะครับต้องบอกว่ามากันเพียบเลยนะครับ2ในนั้นเนี่ยก็เป็น2นักเตะของคอนซาโดเล่ซัปโปโรเพื่อนร่วมทีมเจคนหนึ่งนี่ก็คือยิงแล้วต่อให้ชาวบ้านเขาเล่นกันไปตัวเองเจ็บ
ครับ
นะฮะก็คือมูซาชิซูซูกินั่นเองนะครับก็ยิงไป4ประตูเล่นไปแค่3นัดนะครับเพราะว่าเจ็บนะเล่นไป204นาที4ประตูไม่ธรรมดานะ
อืมอืม
และยิงไป14ครั้งได้เป็น4ประตูนี่ก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ธรรมดาค่าเฉลี่ยต่อเกมนะครับก็คือ
ครับ
1.7647 นะฮะ ส่วนอีกหนึ่งคนนะครับก็เป็นฟอร์มกำลังดีมากเลยนะครับนักเตะที่ใส่เสื้อแขนยาวคนเดียวในสนามของซัปโปโรนั่นก็คือทางทาคุมะอาราโนะ นัดล่าสุดคนเดียว2ประตู
ก็ยิงต่อเนื่องนะ
7 นัดนะครับ510 นาทียิงไป4ประตูจาก9ครั้งที่มีโอกาส
ครับ หลังจากได้ใบแดงมาแล้วนิสัยดีขึ้นเยอะเลยนะ
ครับ
อาราโนะ
ก็สมควรแล้วฮะนะฮะก็ตอนนี้ก็น่าจะกลับตัวแล้วก็ฟอร์มดีด้วยนะลูกยิงลูกแรกของเขานี่ ถือว่ายิงยากนะเพราะบอลมันกำลังจะหลุดผ่านหน้าเข้าไปแล้วเขาตัดสินใจแบบเหมือนล้มตัว <laughs> แล้วก็กวาดบอลให้เข้าประตูไปนะฮะ
ผมเสริมข้อมูลของไมเคิลโอรุงกานิดนึงนะครับย้ายมาเล่นให้คาชิวะเรโซตั้งแต่ปี 2018 นะครับตั้งแต่สมัยอยู่
ครับ
J2 เลยนะครับลงเล่น J2 เนี่ย30 นัดยิง 27 ประตูพี่โอโหดพอสมควรนะ
ครับ
30 นัดยิง 27 เจลีกเนี่ย18 นัดยิง 12 ประตูเจลีกครับลง 4 นัดยิง 3 นี่เกิดมาเพื่อยิงเนี่ยทีมชาติเคนยา
ใช่ใช่ถือว่าเป็นกองหน้าแปลกนะเคนยาจริงๆแล้วเนี่ยคือนักเตะผิวสีในเจลีกเนี่ยค่อนข้างมีน้อยน้อยยิ่งกว่าน้อยอีก
แล้วดูนี่ว่าดาวซันโวเนี่ยส่วนใหญ่ในลีกทั่วโลกเนี่ยมันก็จะเป็นพวกบราซิลพวกยุโรปอะไรอย่างเงี้ยนะ
ประมาณนั้นแต่ว่าก็คือถือว่าเขาค่อนข้างที่จะ ผ่าเขาเรียกผ่าสปีชีส์ของพวกนักเตะ
คม
พวกแอฟริกันแล้วกัน
คมก็เคยเล่นในลีกจีนมาด้วยนะครับ
นะฮะเข้ามาได้